คิดสิต้องรอด
เพราะชีวิตเนี่ยไม่ใช่เกมต้องคิดให้ดีคิดให้รอดคิดสิต้องรอดมา มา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  บุกตะลุยเข้าไปด้วยวงแหวนพลังน้ำนี่แน่นี่แน่สูงแค่ไหนก็กระโดดได้ เอาเอาเอาเจ้าบอสออกมาแล้วแถมพาสมุนมาสะเพียบเลยไม่กลัวหรอก อัปเกรดปืนฉีดน้ำ big size กว่าเดิมนี่แน่เรียบร้อย เย้ยเจ้าบอสโยนหมีน้อยมาแบบนี้ก็เสร็จนะสินี่แน่นี่แน่นี่แน่ เย้ยปืนกระเด้งหลุดมือลอยไปโดนตะเกียงว้ายหล่นมาแล้วไฟลุกลามไหม้ติดเสื้อผ้าแล้วยี่ทำยังไงดี แม้เราจะมีชุดข้อมูลเอาตัวรอดจากไฟไหม้มามากมายแต่เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์จริงไฟร้อนก็ทำให้เราสติหลุดกระเจิงอยู่ทุกทีอย่างที่เป็นข่าว เช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในจังหวัดพิษณุโลกมีบ้านหลังหนึ่งไฟฟ้าดับเด็กสองคนอยู่ในบ้านจึงจุดเทียนเพื่อให้ความสว่างในห้องนอนจนไฟลุกลามคลอกเด็กสองคนเสียชีวิต หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ประเทศอาร์เจนตินาในงานวันเกิดที่กำลังมีการเป่าเทียนไฟดันลุกไหม้ผมของเพื่อนวัย สิบเอ็ด ปีแต่โชคยังดีที่พ่อแม่ดับไว้ทัน แต่เหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาไม่นานในจังหวัดมุกดาหารไฟไหม้ลามจากปลั๊กพัดลมทำให้น้องสามขวบที่นอนอยู่ในบ้านถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต เห็นข่าวไฟไหม้เยอะๆแบบนี้แล้วใจไม่ดีเลยนะครับถ้าเกิดเปลวไฟไหม้ตัวเราล่ะเราจะรอดได้ยังไง
คิดสิต้องรอด
เข้าวัดไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล แต่อยู่ในวัดทำไมร้อนจังแหม ก็ดูเสื้อสินะไว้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 ใส่เองยังหลอนเองเลยนึกว่าไฟจริง เย้ยนี่มันลายเสื้อเรานี่นาหยิบมาใส่เองทำไมถึงจำไม่ได้เนี่ย แต่ถ้าเสื้อผ้าเราลุกติดไฟขึ้นมาจริงๆล่ะจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
พี่ครับ เมื่อกี้ครับผมไปไหว้พระมาครับแล้วผมนึกว่าไฟอะครับมันติดเสื้อผมครับแต่มันไม่ได้ติดครับแล้วถ้ามันติดขึ้นมาจริงๆอะผมต้องทำยังไงอะครับพี่
ต้องถอดเสื้อสิครับ
อ๋อเราไปเอาน้ำมาราดได้ไหมครับ
ก็คือถอดเสื้อแล้วไป ใส่น้ำอะครับ
เอามือปัดก็ได้
เอามือปัดปัด ครับ
เอาเสื้อ ตีๆหรือไม่ก็ต้องลงทุนกลิ้งกับพื้นเลย
แล้วต้องถอดเสื้อไหมครับ
ไม่ต้องถ้ามันติดสะเก็ดปุ๊บรีบตบเลย พอมันมีออกซิเจนปุ๊บมันก็จะดับเอง
ก็ต้องวิ่งไปหาที่น้ำ
เอาน้ำฉีด
ถ้าไม่ไม่ให้มันติดแล้วก็เสื้อเปียกน้ำใช่ไหมอันนี้ไม่ติดไฟ
หนูก็ต้องถอดเสื้อออกสิคะ
ครับ
ถอดแล้วก็เอาเสื้อไปไปจุ่มน้ำ
ถอดเสื้อแล้วก็ กระทืบ
ครับขอบคุณครับ
ได้มาแล้วได้มาแล้ววิธีรอดทั้งสามวิธีมาดูกัน หนึ่ง ใช้มือหรือผ้าเปียกตบเปลวไฟให้ดับ สอง วิ่งไปหาแหล่งน้ำหรือน้ำเพื่อดับไฟ สาม รีบถอดเสื้อผ้าที่ติดเปลวไฟออกเพื่อนๆคิดว่าวิธีไหนจะเป็นวิธีที่ทำให้เรารอดกันครับ มาดูกัน
คิดสิต้องรอด
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเรามีอาสาสมัครผู้กล้าทั้งสิบคนที่จะมาช่วยคิดให้รอดแล้ว วิธีไหนเป็นวิธีที่ช่วยให้รอดได้จริงกันนะ กะอีแค่เปลวไฟไม่ขนามือฉันหรอกเอาผ้าเปียกลองดับไฟดูสิ ยัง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 ไม่พอเอามือปลอมมาตบไฟดูด้วยเพื่อนๆคิดว่าวิธีนี้เป็นยังไง
รอดครับเพราะว่าถ้าเราเจอแหล่งน้ำเรารอดแน่นอน
ไม่รอดครับเพราะว่าเราเอามือปกไฟแล้วทำให้มือเราพองแล้วมันจะเจ็บมากขึ้นครับ
ไฟลุกใส่ร่างน้องแล้วตรงไหนมีน้ำกระโดดไปเลย เพื่อนๆคิดว่าวิธีนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่รอดครับเพราะว่าถ้าแหล่งน้ำอยู่ไกลตัวเราอาจจะไหม้ได้ครับ
เสื้อยืดรุ่นนี้ฮอตเหมือนกันเนี่ยฮอตจนไฟติดเสื้อโอ้โห รีบถอดออกมาเร็วๆเพื่อนๆคิดว่าวิธีนี้เป็นยังไง
ไม่รอดค่ะเพราะว่าถ้าเราถอดเสื้อไฟอาจจะติดผิวหนังติดผมเราได้ค่ะ
ลองกันครบทั้งสามวิธีแล้วถึงเวลาต้องเลือกแล้วมาดูสิว่าใครจะเลือกวิธีไหนกันบ้าง มาดูกันที่วิธีที่สองกันก่อนเลยวิ่งไปหาแหล่งน้ำหรือน้ำเพื่อดับไฟดูสิว่าวิธีนี้จะรอดไหมนะ เมื่อเปลวไฟร้อนๆลุกติดเสื้อผ้าหลายๆคนก็จะจ้องหาน้ำเย็นๆเพื่อมาดับไฟน้ำน้อยไปไฟก็ไม่ดับถ้าทิ้งเวลานานเข้าจากไฟลุกเล็กๆจะกลายเป็นเปลวไฟที่ใหญ่ขึ้นจนต้องมองหาแหล่งน้ำจังหวะนี้แหละใช้ skill นินจาที่เรียนมากระโดดลงบ่อน้ำไปเลยแค่นี้ไฟก็ดับแล้วเฮ้ยชิวๆแต่เอ๊ะลืมอะไรไปอย่างหนึ่งเฮ้ยบ่อน้ำที่กระโดดลงไปมันลึกเกินไปจนเราอาจจะรอดจากไฟแต่อาจจะไม่รอดจากการจมน้ำก็ได้เฮ้ยไม่น่าโดดเรียนวิชาว่ายน้ำเลย แล้วเพื่อนๆที่เลือกวิธีนี้ทั้งสามคนก็อาจจะไม่รอดจากแหล่งน้ำที่โดดลงไปก็เป็นได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดูกันที่วิธีต่อไปถ้าเกิดว่าไฟลุกก็รีบถอดเสื้อผ้าที่ติดเปลวไฟออกวิธีนี้จะเป็นยังไงมาดูกัน
เปลวไฟไหม้ติดเสื้อผ้าอย่างนั้นเหรอ อืม ชิว แค่เนี้ย ถอดเสื้อผ้าทิ้งก็สิ้นเรื่อง ถอดเลยแล้วกัน
แต่ระหว่างถอดเสื้อก็ลืมนึกไปว่าเส้นผมเราก็ติดไฟได้เหมือนกันยิ่งถ้าเราถอดเสื้อแบบลนๆแล้วด้วยไฟก็อาจจะลุกติดผมจนหัวเริ่มร้อนที่ไม่ได้ร้อนจากการแพ้เกมแต่หัวร้อนเพราะไฟลุกติดหัวเป็นโกสไรเดอร์แบบนี้ไม่เอานะเฮ้ย เพราะฉะนั้นเพื่อนเพียงคนเดียวที่เลือกวิธีนี้ก็อาจจะคุมสติไม่ได้ทำให้ไฟลุกลามไปทั่วตัวจนอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งเศร้าไปเพราะเรายังมีเพื่อนอีกทั้งหกคนที่เลือกใช้วิธีใช้มือหรือผ้าเปียกตบเปลวไฟให้ดับจะเป็นวิธีที่รอดได้จริงหรือไม่ไปดูกัน ตอนนี้เพื่อนๆทั้งหกคนพร้อมแล้ว วิทยากรชี้ทางรอดในวันนี้ก็พร้อมมากเช่นกันคนนี้เลยครับพี่จักริดมาแวว
ถูกต้องเลยครับ ในกรณีที่มีไฟไหม้เล็ก ๆ อยู่ที่ตัวของเราสามารถได้ใช้มือใช้ผ้านะครับทำการตบตบตบเพื่อให้มันสามารถที่จะดับลงได้เลยนะครับ
จากนั้นพี่จักริดก็อธิบายว่าถ้าเปลวไฟดวงเล็กๆเราสามารถใช้มือตบเร็วๆไฟก็จะดับทันทีแต่ถ้าเปลวไฟที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช้ผ้าชุบน้ำตบได้ไฟก็จะดับได้ทันทีแต่ถ้าไม่อยากให้ไฟลุกขึ้นสูงจนลามติดเส้นผมหรือใบหน้าพี่จักริดเสนอว่าให้นอนกลิ้งไปมากับพื้นแบบนี้ครับ เพียงเท่านี้ก็รอดแล้ว เย่เย่เย่ ดังนั้นหากเกิดเหตุการณ์เปลวไฟลุกติดเสื้อผ้าจำไว้ให้ดี ตั้งสติก่อน แล้วใช้มือหรือผ้าเปียกน้ำตบดับไฟ และถ้าเปลวไฟใหญ่เกินไปให้ใช้มือปิดหน้าแล้วนอนกลิ้งกับพื้น เท่านี้เปลวไฟก็จะดับและเพื่อนๆทั้งหกคนที่เลือกใช้วิธีใช้มือหรือผ้าเปียกตบเปลวไฟให้ดับก็สามารถรอดได้จากเปลวไฟลุกในวันนี้ ส่วนเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านได้รู้วิธีแล้วก็จะเป็นผู้รอดต่อไปเพราะเราคิดเราถึงรอด
คิดสิต้องรอด